อ๋อ พี่จอดรถหน้าวัดแล้วกำลังจะเดินเข้าไป เดี๋ยวเจอกันนะ
พี่คะ พี่คะ พี่ช่วยหมาของหนูหน่อยนะคะหมาของหนูมันคลอดลูกอยู่ใต้ถุนแล้วมันออกมาไม่ได้นะคะพี่มันส่งเสียงร้องทั้งคืนเลยอะค่ะนะคะพี่ต้องช่วยมันนะคะ
โอเคโอเคครับ
ทางนี้เลยค่ะพี่ตามมาเลยค่ะ เร็วค่ะเดี๋ยวมันจะตายก่อนนะคะพี่ เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงแล้วอะ หรือว่ามันจะตายแล้วอะค่ะพี่ มันอยู่ตรงใต้ถุนข้างล่างเลยนะคะพี่ ตรงนั้นแหละค่ะ
พี่ดิ่ง
เฮ้ยไปแล้ว
พี่ดิ่ง
คุณดิ่งเป็นไงบ้าง
พี่ดิ่ง รีบพาพี่ดิ่งไปโรงพยาบาลเร็ว
เฮ้ย แค่นั้นก็พอแล้ว ฉันแค่หมั่นไส้มันเฉยๆ แต่ถ้ามันยังตื้อไม่เลิก ฉันว่าแกต้องลงมือจัดการมันให้หนักกว่านี้
นิดนึงนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจ่ายเงินแล้วก็รับยาเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
ไม่รู้แหละต้องไปแจ้งความหาตัวคนผิดเลยนะกล้องวงจรปิดเนี่ยมันต้องบันทึกภาพได้แน่ๆ
ผมว่าผมโทรแจ้งเลยดีกว่า
ทำไมไม่ไปสถานีตำรวจแล้วคุณ
ผมไม่ได้จะแจ้งตำรวจ ผมจะแจ้งจี๊ด
แจ้งคุณจี๊ดเพื่อ
ก็คุณดิ่งจะได้ทำคะแนนสงสารกับจี๊ดไง
แจ้งเลยแจ้งเลย
อะไรนะคะพี่ยอด ในดิ่งเป็นอะไรมากหรือเปล่าอ่ะ
นี่จี๊ดเป็นห่วงคุณดิ่งมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่าค่ะจี๊ดไม่ได้เป็นห่วงนะ จี๊ดเนี่ยอยากให้เป็นมากให้โคม่าไปเลยได้ยิ่งดีค่ะ
จี๊ดจะใจอ่อนก็ไม่มีใครว่านะ
ไม่อ่อนเด็ดขาด เอาไว้ให้ในนั่นเนี่ยไม่มีลมหายใจก่อนแล้วพี่ยอดค่อยโทรหาจี๊ดนะคะ แล้วไหนบอกว่าลากิจไปทำธุระแล้วทำไมถึงอยู่ดีๆไปโผล่ช่วยในดิ่งได้ล่ะคะ
นี่ไงธุระพี่ วันนี้คุณสุเขาไม่สบายพี่ก็เลยอาสามาขับรถรับส่งให้ เธอต้องเหนื่อยกับการจัดการงานศพ ไหนจะมีสอนเช้าอีก
ไม่สบายเหรอ ไม่เห็นรู้เลย
ก็ไม่ได้บอกพี่ดิ่งไง
อ๋อไม่ได้บอกพี่ แต่บอกคุณยอดชายว่างั้น
ก็เขาโทรมาก็เลยต้องบอก
เป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ ไม่ต้องมาอยากรู้เรื่องสู่หรอกนา เอาเรื่องของตัวเองให้รอดก่อน
เรียบร้อยนะครับคุณดิ่ง อย่าเพิ่งใจเสียนะครับ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก
ครับ ไปละ คุณก็เหมือนกันนะ พยายามเข้าไว้ เดี๋ยวเขาก็ใจอ่อน
เอ๊ะ ผมว่าประโยคเมื่อกี้ ผมควรเป็นคนพูดมากกว่านะ
ไม่รู้ พยายามไปเถอะ
เฮ้ย
มันก็เหงามันก็คิดถึงกันบอกเลยฉันใจบางเพราะรักเธอ
BUGABOO อินเตอร์